ดีได้ตาร้ายเสีย ไปแล้วค่ะ อันนี้อีกฝั่งนึง ออกจากสถานีแล้วโน่น ตรงนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็นฐานทัพ นั่นไง หลาย
อ๋อ
อืม
คล้ายๆกองบินสี่สิบเอ็ดเลย
Next stop,
เออกองบิน
Windsor.
To maintain physical distance, sit or stand only where you see a green dot, or wait for the next service.
วิน ซะ
ได้ดี
For more information, visit transport new south wales dot info.
นี่ ค่ะมาอีก แล้วนี่
โอ้เครื่องบินนั่นไงนะ
นั่นไง
ของอะไรอ่ะสีแดงๆนะ
ของทหารของตำรวจประมาณนี้แหละมั้ง มันน่าจะเป็นของราชการนี่ค่ะ นี่เลย เลี้ยงวัวกันค่ะ แถวสองฟากทาง ชนบท ชนบทของรัฐนิวเซาท์เวลส์ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นโทษเด้อ
ไม่เป็นฟาร์ม
อืม
ที่เขาที่ที่บอกว่ามันเป็นสวนผักนั่นเหรอหรือว่า เป็นสวนผักเลยเหรอหรือไม่ใช่
นี่ค่ะ ดูสิ ยังไม่ถึง นี่ค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสนามกอล์ฟ นี่ค่ะ สนามกอล์ฟ นี่
This train will stop at Windsor.
วินซอร์
คนเลี้ยงไก่เลย
นี่ดู ป่าช้าฝรั่ง
จริงวินเซอร์ก็ไม่ไกลจากริชมอนด์เท่าไหร่นะ ไม่ถึงสิบนาทีเลย
นี่ค่ะ ป่าช้าฝรั่ง แต่น่าจะไม่ เขาไม่ได้ใช้แล้วแหละ ก็คง
ป่าช้านี่ไม่น่ากลัว
This station is
อืม
เพราะมันไม่มีต้นไม้เลย
Windsor.
อืม
ถ้ามันมีต้นไม้
ป่าช้าไม่มีผี
ถ้ามีต้นไม้มันจะน่ากลัวเนาะ
<laughs>
Doors closing. Please stand clear.
ไม่เหมือนวัดลักษณะมันไม่เหมือนวัดบ้านเรา ตรงตรงนี้เขาไม่เรียกป่าช้าเลย
อืม เขาเรียกอะไร
เขาเรียกหลุมฝังศพ
เหรอ หลุมฝังศพ
หลุมฝังศพ
โอ้ย นึกว่าป่าช้า เขาบอกเรียกหลุมฝังศพค่ะ
เออ
คอยก็ว่ามันคือเมืองไทยเนาะ หลุมฝัง
บ้านเรามันเป็นป่าใช่ไหมล่ะแล้วก็ไม่มีคนเดินผ่านแต่ทีเนี้ย
อืม
หลุมฝังศพเขาก็มา มารำลึกกันทุกปีอ่ะเหมือน เหมือนอย่างเหมือน ฮวงซุยที่มัน คนเขาก็ต้องไปคารวะ
Next stop,
เอา
Mulgrave.
ศพทุกปีเออดอกไม้ไปวาง
ดอกไม้ไปเนาะ
อันนี้จะเป็น
ครบรอบเขาก็จะไป
อันนี้ก็จะเป็นโรงงานค่ะ เป็นโรงงาน เป็นนี่แท่นปูน คอนกรีต โรงงานทำโน่นนี่นั่น อืม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นี่ มาถึงแล้ว ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเลี้ยงม้า แถวนี้เลี้ยงม้า ม้ากับวัวอยู่ด้วยกันเลย ทั้งม้าทั้งวัวนนฟาร์ม ฟาร์มม้า ฟาร์มวัว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว เห็นไหมคะ โน่นเลย จากริชมอนด์เข้าในเมืองก็ชั่วโมงครึ่งค่ะ ดูไปเรื่อยๆ ดูวิวไปเรื่อยๆ นี่นี่สวนผักมาแล้วค่ะ ดูสวนผัก ดูสวนผักนี่ค่ะ อยากจะมาปลูกมากเลย นี่นี่นี่ นี่สวนผักค่ะ
ไกลเท่าไหร่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
ไม่ไกลเลยโอ้ต้นต้นหอม
ดูค่ะ ปลูกต้นหอม
อ๋อ
โอ้ย นี่อยากจะมาอยู่อย่างนี้ละค่ะ
มีมีผักชีลาวด้วยตัวเอง
อืม เนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะ
This train will stop at Mulgrave.
นี่ไง อะไรนะ เมาส์แกรนนี่ค่ะ เห็นไหม สวนผัก
อืม
สวนผักส่วนมากก็เป็นคน
เอามาดูนี่แหละ
คนจีนกับคนไทย เอเชีย ส่วนมากก็เอเชียนี่ค่ะ โอ้โห สวยงามอาราม
โอ้ดูแปลงผักสวยๆมาก
จำไว้ จำไว้ว่าอะไรนะ
อ๋อติดติด station ด้วยนะ
อืมติด station เลยอ่ะ
มาแกรมอะไรมั้ง
เมาส์แกรนนี่
เมาแกรมเมาแกรม
โอเค